Top cut ของ
Adansonii Albo
แพงที่สุดที่เคยซื้อมาแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ใน Greenhouse นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาดูกันนะคะ วันนี้เราเพิ่งใส่ผ้ายางไปตอนเช้าๆนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เหมือนวันนี้จะมีฝนนะคะ พอดีเลยใส่ผ้ายางเสร็จนะคะ เราก็มี package overnight มาจากบอสตันนะคะ มาถึงเมื่อเช้าแต่เช้าเลยตอนประมาณ9โมงนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องนะคะ เคลียร์พื้นที่นิดนึง นี่แพ็กเกจเราเย้การแพ็คนะคะ การแพ็คของที่นี่นะคะ มาแบบนี้ มีแก้วใบบนเขาเจาะรูด้วยนะคะ มันจะแน่นพอดี แล้วก็กล่องจะไม่ขยับ แล้วก็ต้นไม้เราจะไม่เขยื้อน แล้วก็มันจะออกมาสภาพที่สวยมาก อันนี้คือรูที่เขาเจาะนะคะ ให้ต้นไม้เราหายใจ นี่ แล้วก็นี่คือต้นไม้เราค่ะ ข้างในก็จะมีสำลีป้องกันไม่ให้ใบช้ำ แล้วก็มีเทปกาว
และทิชชู่
ยึดกับอันนี้ไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ทิชชู่เนี้ยกับน้ำกับพวกมอสพวกนี้ไหลทับเข้ามานะคะ นี่เขาใส่ทิชชู่นะคะ เพื่อที่จะรักษาความชื้น แล้วนี่ก็คือต้นไม้ที่เราออเดอร์ไว้นะคะ ก็เป็น
Adansonii Albo
top cut นะคะ ตัดวันที่ 16 เดือน 10 ปี 2020 ก็เก็บไว้ เราจะเอามาเลี้ยง เป็นต้นไม้ที่ทำเงินได้ดีมาก หายากมาก ก็อาจจะเห็นรูปทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ขายเร็ว ต้นนี้นะคะ อยู่ที่ 3,800 เหรียญ เขาก็เห็นตัวท็อปๆอยู่ประมาณ 2-3 ตัวนะคะ ก็ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ ต้องเลี้ยงพวกนี้ให้โต แล้วก็ขายก่อน แล้วค่อยซื้อตัวใหม่เข้ามานะคะ ก็จะเป็นอาชีพของเรานะคะ เราก็จะเอาต้นไม้เรานะคะ มาใส่ในตู้ที่เราทำไว้ เนี่ยค่ะ เพราะว่าเขายังไม่มีรากนะคะ แล้วก็อากาศมันหนาวแล้วก็เลยให้เขาส่งมาให้ก่อน เพราะว่าทางบอสตันนะคะ มันมีหิมะแล้วด้วย มันเพิ่งหิมะตกไปแล้ววันหนึ่ง แล้วก็เพิ่งหยุดตกไป 2-3 วัน เดี๋ยวให้ดูส่วนอื่นๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เป็น Monstera Albo นะคะ ที่ได้มาจากฮาวาย เราตัดชำแล้ว น่าจะขึ้นอยู่ เพราะว่าดูรากแล้วมีรากใหม่ขึ้นมาแล้ว เหลือแต่ยอดรอยยอด ฝั่งนี้นะคะ ก็มีอันนู้นก็จะมาจาก Monstera Albo ที่มาจากฮาวายเหมือนกัน เป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยคาดหวังมากนะคะ ติดก็ติดไม่ติดก็ช่าง มันเป็นส่วนที่อยู่ในใต้ดินนะคะ เราไม่รู้ว่ามันจะติดให้ไหม ก็ไม่ลองไม่รู้นะคะ อันนี้ก็เป็น Monstera Albo นะคะ ก็รอดู ตาอยู่ เดี๋ยวเราจะต้องเอาฮอร์โมนมาแปะที่ตานิดนึง ทางนี้ Pink Princess นะคะ Pink Princess แล้วก็ Monstera ไทยนะคะ ไทคอนนะคะ อันนี้ก็ไทคอนเหมือนกันนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็จะยังมีต้นที่อยู่ในบ้าน แล้วก็ต้นใหญ่กับต้นสีขาว อาจจะเอามาไว้ข้างนอก เพราะว่าเขาจะชอบอากาศอ้าวๆ ชื้นๆหน่อยข้างนอกเนี้ยนะคะ อยู่ในบ้านนะมันจะแห้ง เพราะว่ามันเป็นห้องแอร์เนาะ เดี๋ยวต้องดู เนี่ยค่ะ แล้วก็มีอีกโซนหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นมิ้นท์นะคะ ยังไม่ได้ย้าย แล้วก็ตรงนี้เป็นต้นไม้ใหม่เพิ่งมา จริงๆเราอยากได้พันธุ์นี้แหละ แต่ว่าเป็นแบบด่าง ซึ่งแบบด่างเขาขายแพงมาก ไม่มีแบบ overnight จากไทยมานี่ได้นะคะ ก็เลยไม่เสี่ยง ก็รอให้กลับไทยแล้วค่อยไปดู อันนี้ก็ มาจากไทยนะคะ อาการนี่แบบว่าสะบักสะบอมมาก ขอให้ติดนะคะ เพราะว่าซื้อมาก็แพงเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เรียก White Wizard นะคะ ขายไม่ได้ ตอนนี้ต้องเลี้ยงให้โต Ring of Fire มันมาแล้วมันช้ำนะคะ อุ้ยร่วงเลยเห็นไหม มันหลุดไปแล้ว1ใบนะคะ ตรงนี้เมื่อวาน1ใบ ตรงนี้หลุดไป วันนี้ก็ใบนี้อีกนะคะ ก็จะเป็น2ใบ 1 2 3 4 5 มา5ใบนะคะ ยอดใหม่สวยแล้ว อันนี้ไม่แพงนะคะ เพราะว่ามันหาได้ง่ายอยู่ ต่อไปนะคะ เราก็จะมีเชลฟ์มาวางตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อด้วยนะคะ Saphaiflorida แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ